ค่ะตอนนี้ดิฉันยืนอยู่กับดรปรเมศวร์ จินานะคะผู้สมัครสสเขต5จังหวัดสุราษฎร์ธานีเดี๋ยวเรามาพูดคุยถามความรู้สึกกันนะคะวันนี้ก็เป็นการ ลงสมัครนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกของการ รับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นการเลือกตั้งทั่วไปนะประจำปี 2569 นะซึ่งก็จะเลือกในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ตามไทม์ไลน์ที่กำหนดไว้นะครับ แล้วก็รับสมัครตั้งแต่วันนี้คือวันที่ 27 ไปหมดเขตวันที่ 31 ธันวาคมนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งนะครับ ในที่ยืนอยู่ตรงนี้นะก็เป็นพื้นที่ของเขต 5 นะครับ ประกอบด้วยอำเภอพระแสง อำเภอชัยบุรี อำเภอพนม และก็ตำบลบ้านเสด็จของอำเภอเคียนซา 3 อำเภอกับ 1 ตำบลนะครับ 215 หน่วยเลือกตั้ง 18 ตำบลนะครับ ก็จะมีผู้สมัครวันนี้ก็ไปสมัครแล้วถึง 7 พรรค 7 เบอร์นะครับ ผมได้มีโอกาสไปก่อนเวลานะครับ แล้วก็หยิบฉลากได้เบอร์ 5 นะครับ ก็จำได้ง่ายหน่อยครับ เขต 5 เบอร์ 5 เบอร์ 5 ประหยัดไฟก็จะทำให้เรามีโอกาสในการหาเสียงได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับผลงานและก็ กิจกรรมต่างๆนะก็ค่อยนำเสนอท่านในโอกาสต่อไปนะวันนี้ก็เป็นวันสมัครวันแรกก็ขอฝากพี่น้องในเขต 5 ไว้ด้วยนะครับ เบอร์ 5 ดร.ปรเมศวร์ จีนานะครับ เขต 5 เบอร์ 5 จำได้จำง่าย แล้วก็จำให้ขึ้นใจวันที่ 8 กุมภาพันธ์ก็ไปกาบัตร เบอร์ 5 เขต 5 ดร.ปรเมศวร์ จีนาครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกเกี่ยวกับของดรปรเมศวร์ จินานะคะอดีตที่ผ่านมาที่ท่านได้ดำรงตำแหน่งมาประมาณ2ปีนะคะ
2 ปีครึ่ง
2ปีครึ่งนะคะผลงานที่ท่านได้ สร้างกับให้กับประชาชนในเขตพื้นที่ของท่าน ตรงส่วนไหนบ้างที่ว่าได้ปรับปรุงแก้ไขค่ะ
ครับก็มีโอกาสที่จะเข้าไปทำหน้าที่หลายอย่างนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเขาก็ให้ทำหน้าที่อยู่ 4 อย่างหลักๆนะนั่นก็คือในเรื่องของการออกกฎหมายหรือว่าพรบนะครับ2ก็ในเรื่องของพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีนะรอบนี้งบประมาณปี 2569 ก็ได้พิจารณาเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีการควบคุมการทำงานของรัฐบาลนะเช่นในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีหรือว่าไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ บทบาทตัวที่ 4 ที่เขากำหนดไว้ก็คือในเรื่องของหารือปัญหาข้อเสนอแนะของชาวบ้านที่ไปพบแล้วก็ไปหารือในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรซึ่งที่ผ่านมาในช่วง 2 ปีเศษนะก็ได้นำปัญหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปหารือในที่ประชุมสภามากพอสมควรนะยกตัวอย่างถนนสาย 4009 นะครับจากอำเภอพระแสงนะตลาดอีปันไป ที่ตำบลบางสวรรค์นะครับ อันนี้ก็ 40 ปีแล้วนะครับที่ไม่ได้รับการดูแลปรับปรุงขยายนะหรือว่า ทำให้มันสวยงามเหมือนกับบ้านอื่นเมืองอื่นนะครับ วันนี้ ก็ได้มีการจัดสรรงบประมาณนะครับมาดำเนินการ แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแหล่งน้ำต่างๆนะ เช่นที่ บ้านไทรงามนะตำบลไทรทองอำเภอเชียบุรีนะครับก็มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่นะครับทำให้กับพี่น้องประชาชนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพาะพันธุ์สัตว์น้ำแล้วก็ในเรื่องของ การอุปโภคบริโภค วันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใน ช่วงที่ ผมได้เข้ามารับตำแหน่งครับนอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของปัญหาราคาพืชผลตกต่ำนะเช่นในช่วงที่ปาล์มตกต่ำมา3กิโลกรัมละ3บาทกว่าๆนะผมก็ได้เชิญรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะมาดูในพื้นที่อำเภอพระแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับมาดูภาพรวมของการผลิต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะมาดูในเรื่องของ การ ยกระดับพืชผลทางการเกษตรนะครับแล้วก็จะมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะมาเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนที่ตำบลบ้านเสด็จนะครับแล้วก็ล่าสุดนะก็จะมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะมาเยี่ยมพี่น้องที่อำเภอพนมนะพร้อมกับได้มีการนำเสนอการสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำขนาดกลางนะครับมูลค่า600กว่าล้านบาทไว้ด้วยนะครับ ในส่วนของเรื่องสาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ไฟฟ้านะครับก็มีการขยายเขตนะไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าไม่มีไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับไฟฟ้ากระชากเครื่อง มือที่ใช้ในการ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะก็ได้มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็คณะกรรมาธิการ ที่เกี่ยวข้องนะก็ได้ลงมาดูในพื้นที่ นอกจากนี้ก็ได้มีการ เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพัฒนาศักยภาพพี่น้องชาวสวนทุเรียนพี่น้องชาวสวนปาล์มน้ำมันแล้วก็มาฝึกอบรมอาชีพเสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นทำขนมจีบขนมสาคูไส้หมูนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพ ชมรมผู้สูงอายุชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมที่เกิดขึ้นที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งผมประสานหน่วยงานที่รับผิดชอบ ด้านยาเสพติดนะอันนี้เราคงจะ ละเลยไม่ได้นะเพราะว่าในพื้นที่ เขต5ของเราก็จะมีกรณีที่มีการทำร้ายร่างกายมีการ ฆ่า คนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับ แล้วก็มีผู้ที่ติดยาเสพติดจน มีอาการทางจิตประสาทมากพอสมควรนะเฉลี่ยเกือบทุกหมู่บ้านนะวันนี้ได้ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาควบคุมกำกับนะเราก็จะเห็นว่ามีการจับรถใหญ่ๆหลายรถนะครับแล้วก็ ผู้ที่ มีอาการทางจิตก็เริ่มที่จะน้อยลงนะเพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุข และก็กระทรวงมหาดไทยก็มีโครงการชุมชนล้อมรักนะหลักสูตรประมาณ 1 เดือนนะที่จะ ดูแลตรงนี้เพื่อไม่ให้มีปัญหาทางสังคมเกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของโครงการนโยบายที่เป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนะเรื่องของคนละครึ่งคนละครึ่งพลัสนะครับก็พยายามที่จะให้ชาวบ้านได้เข้าถึงนะแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ส่วนที่ไม่มีบัตรประชาชนไม่มีโทรศัพท์รุ่นใหม่ ก็จะมีหน่วยงานนะเข้าไปทำบัตรประชาชนให้ถึงที่นะครับให้ถึงบ้านเช่นคนที่เป็น ผู้ป่วยที่อยู่ประจำบ้านนะครับก็มีหน่วยงานเข้าไปทำบัตรประชาชน แล้วก็แนะนำในเรื่องของการใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าโทรศัพท์ หรือว่าในส่วนของการลงทะเบียนแบบ ปกตินะที่ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในบางรายที่เขาไม่มีความสามารถที่จะซื้ออุปกรณ์โทรศัพท์พวกนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ดำเนินการมา ต้องทำให้ เส้นทางดีนะครับ แล้วก็ มีคุณภาพชีวิตที่ดี อันนี้คือปณิธานที่ตั้งใจเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของการเป็นปากเป็นเสียงของสภาผู้แทนราษฎร อีกส่วนหนึ่งนะผมก็ยินดีและก็ดีใจนะที่ทางสภาผู้แทนราษฎรเขาทำสถิติในรอบสมัยประชุมที่ผ่านมา ผมเป็นคนที่3นะครับจากจำนวน 500 คนนะที่นำเสนอข้อมูลหารือปัญหาในสภามากที่สุดลำดับที่ 3 ของประเทศไทยครับ